Morning ค่ะ ต่อจาก EP ที่แล้วนะคะ วันนี้ 11 โมงแล้ว เดี๋ยวแต่ออกไปคาเฟ่นะคะ วันนี้จะพาไปเที่ยวคาเฟ่นะคะ ตามไปดูที่คาเฟ่กันเลยจ้า ปูนปูนไปกันเลยค่ะ เราจะไปที่ร้าน Dragon View นะคะ อยู่ห่างจากโรงแรมประมาณ 12 นาที ประมาณ 6 กิโลเมตรนะคะ ตอนนี้นะคะ ป้ายเข้าร้านนะคะ ใช้สังเกตนะคะ จากลูกมะพร้าวนะคะ ตุ่งๆเนี่ยนะคะ
ว่าดราก้อนวิว
Dragon View นะคะ เลี้ยวไปเลย ทางก็จะแบบ ขึ้นเขาซอกแซกนิดนึง เป็นเนินเล็กๆนะคะ เหมือนเขายังไม่เสร็จเท่าไหร่
ใช่ก็เขาเพิ่งเปิด
วิจะชอบมากเลยมันเหมือนแบบเป็นจังเกิล สวยมากเลยค่ะ น้องหมา
ไม่เกี่ยวกับหมาคุณไปหาที่นั่งก่อน <laughs>
ทุกคนคือร้านมีที่นั่งเยอะมากเลยนะคะเนี่ยให้พี่นัทแพนกล้องไปนะคะ
นั่งนี่เลยนั่งนี่เลย
นี่เดี๋ยวแต่จะพาไปตรงนี้นะคะ จุดที่เขาบอกว่าไว้ถ่ายรูปเนาะ
เดี๋ยวเราจะแกล้งผลักกระแตตรงนี้แหละ เราจะได้เป็นอิสระ
ไม่เป็นไร ต้องนั่งตรงนี้นะคะ
มันก็จะเห็นวิวแบบนี้เลย มันจะตกไหมเนี่ย
วิวดีมากเลยนะคะ เมื่อกี้พี่ที่เขานั่งตรงนี้เขากลับไปแล้ว เราก็เลยย้ายที่นะคะ มานั่งตรงนี้แทน พี่นัทบอกว่าต้องตรงนี้เท่านั้น ถึงจะกู๊ดวิวนะคะ ฝนมาแล้วอะแต่ก็ยังสวยอยู่ โอเค ตอนนี้เรากำลังกลับแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปอีกร้านหนึ่งนะ อุ้ยตรงนี้น่ารักอะเหมือนเป็นโซนบ้านพักของเขาเลยอะ
ไหน อ๋อ เป็นไงที่นี่อาหารอร่อยไหม
ที่นี่นะคะ บรรยากาศ แต่ให้เต็ม10ไปเลยค่ะ มีทั้งภูเขา มีทั้งทะเลนะคะ
มันจะดูเป็นแบบ มันจะดูเป็น jungle jungle หน่อย
ใช่ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ไม่ร้อนด้วย เพราะว่ามีโซนข้างในแล้วก็ข้างนอก แล้วที่สำคัญนะคะ ร้านเปิดใหม่ คือทุกอย่างใหม่มาก คนเที่ยวน้อยมากนะคะ เชิญชวนให้ทุกคนมาเที่ยวกันนะ แล้วก็ราคาอาหารนะคะ ถูกมาก แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ เราได้เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> เป็นชะนีที่ชุดเยอะที่สุดในโลกล่านะคะ นี่ enjoy photo มากเลยเรา ตึ๊ดๆเดี๋ยวเราจะไปร้านไหนไปดูกันนะคะ ก็คือ เมื่อกี้ฝนตกก็เลยหลบฝนกันนะคะ แล้วตอนนี้ก็กลับออกมาแล้วนะคะ กลับมาแล้วก็พอจะมีแดดและเมื่อกี้ตอนถ่ายคือแบบมืดฟ้ามัวดินมาก นะ เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแรมนะคะสำหรับวันนี้2ร้านที่พาไปมาแบบจุใจเลยนะคะ ใครอยากจะ ตามรอยหรือว่าแบบอยากจะมาเที่ยวที่กระบี่นะคะ แล้วก็เอ๊ะจะไปร้านไหนดีอะไรอย่างเงี้ย แนะนำเลยนะคะ2ร้านนี้คือดีมาก
ร้านแรกมันจะเป็นแบบ Bird Eye View
ร้านแรกเป็นเหมือนมุมสูงมองลงมาเห็นทะเลอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนร้านที่2เนี่ยจะเป็นแบบอยู่ติดทะเลเลยเดินได้ทั่วเลยนะคะ ก็เดี๋ยวแต่จะแต่งรูปนะคะ แล้วก็แปะแปะแปะให้ดูเหมือนเดิมเนาะ ส่วนใครที่อยากเดินทางมานะคะ เดี๋ยวแต่จะทิ้งลิงก์ให้แล้วก็ใส่รายละเอียดว่าเดินทางมายังไงนะคะ สรุปให้ฟังเลยวันนี้นะคะ แต่ให้10 10ทั้ง2ร้านเลยนะคะ ใครจะมาก็สามารถมาได้เลย Confirm Good morning ค่ะทุกคน <laughs> เช้าแล้ว ว้าววันนี้เมฆเยอะจังเลย เมื่อคืนก็ ไม่ได้ถ่ายเลยนะคะมัวแต่แช่น้ำ แช่น้ำแล้วก็ทานอะไรตรงนี้ <laughs> อุปกรณ์เต็มไปหมด เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะออกไปทานข้าวนะคะ ไปจ้าไปทานข้าวกันเลย ตอนนี้นะคะแต่ก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว พี่นัทก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องโบกมือบ๊ายบายกระบี่กันแล้วตรงนี้นะคะ ก็3 วันแล้วไวมากๆเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสนะคะ หรือว่าตั๋วถูกๆนะคะจะจองมาใหม่ <laughs> แล้วสำหรับทริปนี้นะคะ ก็สนุกมากๆเลย แล้วก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ค่อยได้ไปไหนนะคะ มีเมื่อวานวันเดียวที่ไปแอบไปคาเฟ่ นอกนั้นก็อยู่โรงแรมหมดเลยเนาะ เดี๋ยวต่อไปก่อนจะกลับแต่จะไปแวะที่ร้านอันดา เลอะไรสักอย่างอ่ะ ไม่รู้ชื่อนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนู้นเลยแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย เช็คเอาท์ก่อนค่ะ ย้ายที่นั่งนะคะ ตรงนี้เขาจะทำเป็น ดีเจ ตอนเย็นนะคะสำหรับเปิดแผ่นเต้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 นนะคะ ใครอยากมานะคะ เชิญได้เลยค่ะ เป็นสิวใหญ่มาก ปกปิดไว้ขาวเลย
แล้วคุยกับใครอ่ะ คุยกับใคร
คุยกับกล้อง
เป็นสิวเหรอเป็นสิวใหญ่
ใช่
เนี่ยเห็นชัดเลย
ทุกคน ตอนนี้แต่ก็ถึงที่สนามบินกระบี่แล้วนะคะ รอเช็คอินนะคะ แล้วก็ขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพนะคะ ผ่านไปไวมากเลย 3 วันนะ เดี๋ยวไปเจอกันในเกตนะคะ เราค่อยปิดคลิป เย้ ตอนนี้นะคะ แต่ก็เช็คอินเข้ามาในเกตเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะคะ ยังไม่อยากกลับเลยผ่านไป 3 วันอย่างไวเวอร์นะคะ ไม่แน่ใจในคลิปได้ยินเสียงแต่ชัดหรือเปล่า เพราะว่าต้องใส่แมสไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แต่ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของแต่ด้วยนะคะ ยังไงอย่าลืมตามไปดู EP ต่อไปว่าแต่จะพาไปเที่ยวไหนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
เราก็กำลังจะกลับกรุงเทพกันนะครับ <laughs> ทริปนี้สนุกมาก แล้วก็ร้านอาหารที่ไปกินน่ะ ร้านอะไรนะ เอ้ย ต้องปิดฝั่งนี้ต้องปิดนี่ก่อน ร้านที่ไปกินน่ะ วิวดราก้อน เอ้อ ไม่ใช่ ดราก้อนวิวอ่ะ โอเคนะ แล้วก็ก่อนกลับเราจะไปกิน ที่เราไปกินร้านกันล่าสุดร้านอะไรนะคุณ
อันนั้น อันดาเล
อันดาเล ก็โอเคครับ ไม่มีอะไร ฝากไว้แค่นี้ เจอกันครับ ยังไงคุณ <laughs> อัดไว้อยู่แล้วของคุณอยู่แล้วนี่ เจอนะไม่ได้เตรียมตัว